วันนี้ไอซ์มาโบท็อกลดกรามที่ Chartier Clinic ค่ะ ปัญหาของไอซ์นะคะ ก็คือไอซ์เป็นคนที่กรามใหญ่เวลาถ่ายรูปเนี่ยต้องใช้แอปบีบหน้าตลอดเลย เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะ รูปหน้าค่อนข้างกลม ก็เลยอยากให้หน้าเรียวลงเลยเลือกจะมาโบท็อกลดกราม ก่อนหน้านี้นะคะ ไอซ์ก็ได้ศึกษามาพอสมควรแล้วค่ะ คลินิกนี้นะคะ เปิดมานานทุกเคสทำโดยคุณหมอโดยตรง ตัวยามีอย.เป็นของแท้แน่นอน จะเป็นยังไงไปดูตอนทำกันเลยนะคะ
วันนี้ก็ครบวันที่เจ็ดที่ไอทำโบท็อกไปนะคะ มันเริ่มจะดูเป็น V อ่ะ จากก่อนทำที่แบบมันเป็น U อ่ะ แต่เวลาจับก็รู้สึกได้ว่ามันลดลงแล้วนิดนึงอ่ะทุกคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ